อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ พระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงพ่อคงวัดบางกะพีจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อคงวัดบางกะพีพระอริยสงฆ์ที่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าให้ความเคารพเป็นอย่างมาก วัตถุมงคลพระปิดตาของหลวงพ่อคงนั้นปัจจุบันพบเห็นได้ยากมากและแทบจะเป็นตำนาน พระปิดตาหลวงพ่อบุญธรรมวัดไพร่ฟ้าจังหวัดปทุมธานี พระปิดตาชุดนี้จัดสร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พระชุดนี้หลวงพ่อบุญธรรมจัดสร้างด้วยตัวท่านเองปลุกเสกเดี่ยวและจำนวนการจัดสร้างในแต่ละครั้งมีไม่มากนัก พระปิดตาหลวงพ่อเปิ่นวัดบ้านเก่าจังหวัดชลบุรี หลวงพ่อเปิ่นท่านเป็นพระเกจิผู้ถ่ายทอดสรรพวิชาให้กับพระเกจิแถบบุรพาทิศหลายรูปอาทิเช่นหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวหลวงพ่อเล็กวัดท่าอิฐและหลวงพ่อปานวัดเครือวันพระปิดตาของท่านนั้นถือว่าพบเจอได้น้อยมากในเวลาปัจจุบัน พระยอดขุนพลเหล็กไหลไพรดำวัดภูเพ็กจังหวัดสกลนคร หลวงพ่อภูเพ็กคือเทวรูปองค์สำคัญที่ประดิษฐานอยู่บนพระธาตุภูเพ็ก ที่คนจังหวัดสกลนครให้ความเคารพและนับถือเป็นอย่างมาก พระเครื่องชุดนี้ประกอบพิธีเสาห้าเดือนห้าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ และมีการประกอบพิธีปลุกเสกที่เข้มขลัง พระผงข้าวเย็นผสมเกศาครูบาอินสมวัดทุ่งน้อย พระเครื่องชุดนี้ทำมาจากข้าวที่เหลือจากก้นบาตรนำมาผสมกับว่านยาร้อยแปดกดเป็นพิมพ์รูปเหมือนครูบาอินสม ข้าวเย็นในที่นี้หมายถึงข้าวเย็นที่ครูบาอินสมท่านได้ฉันเหลือจากมื้อเพล และท่านจึงเก็บไว้จนเต็มบาตรเก่านำมาผสมกับว่านยามงคลต่างๆ พระประภามนทรงนักษัตรวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด พระเครื่องชุดนี้จัดสร้างโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำในอดีตที่ท่านเคยมาจำวัดอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า พิธีปลุกเสกเดียวกับพระวัตถุมงคลไฟลวกมือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่มีมากมายกว่าหลายพิมพ์ พระสมเด็จรุ่นแรกหลวงปู่มาวัดสันติวิเวกจังหวัดร้อยเอ็ด พระเครื่องชุดนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก หลังจากที่หลวงพ่อกลับมาจากการแสวงบุญที่อินเดีย ประจวบเหมาะกับอายุครบรอบห้ารอบที่ท่านเคยได้คิดสร้างวัตถุมงคลไว้ เพื่อแจกให้กับศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย และได้ตั้งชื่อพระสมเด็จรุ่นนี้ว่าพุทธคยา พระเนื้อดินหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัด จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงปู่เอี่ยมท่านเป็นอดีตพระเกจิแห่งเมืองแม่กลอง ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย อาทิเช่นหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม และหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมเป็นต้น โดยวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมนั้นจัดสร้างขึ้นก่อนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่อโบสถ์น้อยเนื้อดินรุ่นแรกปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด วัตถุมงคลที่ทางวัดอมรินทร์ได้ทำการจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีทั้งพระเหรียญ พระเนื้อผง และพระเนื้อดิน ด้านหลังประทับตารูปโบสถ์น้อย โดยนิมนต์พระเกจิชื่อดังร่วมทำการปลุกเสก พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพุ่มวัดสว่างฟ้าพฤทธาราม จังหวัดชลบุรี พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพุ่มจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ถือว่าเป็นรุ่นแรก โดยเนื้อหาเป็นพระผงคุกลัก ซึ่งมีจำนวนการจัดสร้างไม่มากนัก และยังมีพระเกจิเก่งๆในสมัยนั้น อาทิเช่นหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่า และหลวงปู่เหมือนวัดกำแพง ร่วมทำการปลุกเสกในพิธี รายการพุทธสยาม Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจากทางรายการ ทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ชมจะได้รับสาระประโยชน์และความรู้สามารถนำไปต่อยอดในการศึกษาและสะสมพระเครื่อง ในแบบที่ทุกท่านต้องการ